เป็นแบบไหนจะแก้รายมาตราหรือจะทำใหม่ทั้งฉบับไม่แตะบางหมวดช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ
TPI Green Alkaline Wash ผลิตภัณฑ์ล้างผักและผลไม้ โดยไม่ส่งผลต่อกลิ่นและสีของผักผลไม้หลังจากล้าง ช่วยชำระล้างฝุ่นสกปรกและสิ่งปนเปื้อนให้หลุดออกง่ายดาย สั่งซื้อได้ทาง Big C Foodland Villa Market ตั้งหัวเสง กูเม่มาร์เก็ต Home Pro ริมปิงซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านขายยาหมีบิน Lazada Shopee Call Center 081-935-9681 085-660-8565 เว็บไซต์ tpipoline.com Line @tpipl
เมื่อวันที่ 20 กันยายน 2567 นายธีรชุนบุญสิทธิ์ รองอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำ เป็นประธานเปิดงาน วันอนุรักษ์และพัฒนาแม่น้ำคูคลองแห่งชาติ ประจำปี 2567 ณ ท่าจอดเรือริเวอร์เดลมารีนา จังหวัดปทุมธานี ซึ่งกิจกรรมภายในงานประกอบด้วย การเสวนาการอนุรักษ์และบริหารจัดการน้ำ หัวข้อ บทบาทของชุมชน กับการอนุรักษ์และพัฒนาแม่น้ำคูคลอง การจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อสร้างจิตสำนึกให้กับประชาชนในการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า กิจกรรมจิตอาสาได้แก่ การปล่อยพันธุ์ปลาและการแยกขยะ การมอบรางวัล การประกวดไวรัลคลิปในหัวข้อ คืนน้ำใสให้ชุมชน โดยมีเงินรางวัลรวมทั้งสิ้น 22,000 บาท และการจัดแสดงสินค้าและผลิตภัณฑ์ชุมชนท้องถิ่นจากชุมชนชาวบางกะดี จึงถือเป็นโอกาสที่ดีในการเชิญชวนให้ประชาชนทุกคนหันมาสนใจและใส่ใจแม่น้ำคูคลอง เมื่อทุกคนร่วมมือกันก็จะช่วยให้แม่น้ำคูคลองใสสะอาดกลับมามีชีวิตชีวาเหมือนในอดีต และเป็นสายน้ำแห่งชีวิตของเราทุกคนสืบต่อไป
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ทีแรกก็ไม่เชื่อนะครับ ใช้นิดเดียวปากจะสะอาดได้ยังไง แต่พอได้ใช้